พี่ เพลงมันก็คือเพลงมันจะอาถรรพ์ได้ยังไง
ก็ไม่เห็นเหรอร้องคู่หนูเนี่ยก็ตีกันร้องคู่อ่ะ
ฉันไม่เชื่อ
อ้าวไม่เชื่อก็แล้วแต่นะไม่เชื่อก็อย่านับถือ
ไร้สาระ
เออ
จิตปรุงแต่งจริงๆมันไม่มีอะไรหรอก
เป็นผัวเมียกันรักกัน แค่ร้องเพลงมันจะมาตีกันได้ยังไง
พี่น่ะ
เลไลเชื่อไหม
ไม่เชื่อ
ไม่เชื่อถ้างั้น music
ควบคุมอารมณ์ตัวเองกันไม่ได้
รอบ้างครับ
เออ
เลยอ่ะ
ไม่เชื่อ
เบิร์ดเดย์กับญี่ปุ่นลองดูบ้างครับ
แม่ดอกสโน บานเช้า
ก็ดอกสะเดาบานตอนเย็นเย็น
ผู้หญิงอะไรแหมช่างหน้าทะเลน
ก็อยากมาหน้าแม่จะเขาอ่อนทำไม
มองความสวยตลอดวันเห็นความกากัน แล้วรักไม่ลง
ลำพอง เสียว
เฮ้ย ไม่ไหวแล้วนะ อ้าวอ้าวกล้านักเหรอกล้านักเหรอ
กูบอกเป็นไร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  ไม่ได้ อยากอยู่คนเดียว ฆ่าไม่ให้ตาย